ครับก็เรื่องของสถานการณ์การเงินโรงพยาบาลนะครับก็ ในเรื่องการเงินเนี่ยจริงๆมันดูได้หลายรูปแบบเนาะแต่รูปแบบหนึ่งที่เราดูง่ายๆคือเงินบำรุงคงเหลือนะครับก็คือเงินที่เรามีอยู่ในโรงพยาบาลหักลบกับหนี้สินที่เราได้ไปสั่งซื้อยาเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ต่างๆและยังไม่ได้ชำระเงินนะครับหนี้สินก็มาหักจากเงินบำรุงคงเหลือ นะก็ตอนนี้ที่เราหักแล้วเนี่ยจริงๆเงินในกระเป๋าเรามีหลายร้อยล้านแต่เรามีหนี้สินที่เกิดขึ้นแล้วเอาของเข้ามาแล้วเอายามาแล้วเนี่ยระหว่างรอชำระเนี่ยมันมากกว่าเงินที่เหลือในกระเป๋า นั่นคือเราติดลบอยู่ประมาณ60กว่าล้านนะครับก็อันนี้เป็นสถานการณ์ที่ ดูว่าเงินบำรุงคงเหลือแต่ละโรงพยาบาลเท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้ได้รับผลกระทบค่อนข้างมากเพราะว่า เงินบำรุงคงเหลือติดลบอยู่ครับ
แล้วทางสปสช.ติดต่อมาล่าสุดเนี่ยเขาจะดำเนินการเกี่ยวกับหนี้ที่ค้างเรายังไงครับ
ครับก็เรียนว่า โรงพยาบาลมีลูกหนี้เนี่ยก็คือต้องชำระเงินให้โรงพยาบาลเนี่ย ตอนนี้ที่ลูกหนี้ที่ใหญ่ที่สุดคือสปสช.นะครับแล้วก็น่าจะเป็นเหมือนกันทุกโรงพยาบาลทั่วประเทศทั้งโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลชุมชนนะครับปกติแล้วสปสช.เขาก็จะโอนเงินให้โรงพยาบาลทุกเดือนเป็นค่ารักษาที่เกิดขึ้นจริงที่เราดูแลคนไข้ไปแล้วนะครับแต่ช่วง สิงหากันยา2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีการ ชำระตามที่โรงพยาบาลให้บริการผู้ป่วยไปแล้วซึ่ง2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยของโรงพยาบาลพุทธอยู่ที่ประมาณ238ล้านบาทครับ
พอเราได้รับฟังการชี้แจงเมื่อวานนี้ครับ ในเรื่องของที่มาที่ไปการปรับตัวแปร ตรงนี้เนี่ยในส่วนของโรงพยาบาลมีความคิดเห็นเรื่องนี้ยังไง
ครับ ข้อสังเกตแล้วก็ข้อที่ ทุกโรงพยาบาล ของเราเนี่ยมีความเป็นห่วงแล้วก็ตกใจคือเบื้องต้นเนี่ยทางสวช.ได้มีการประกาศตั้งแต่ต้นปีนะครับแล้วก็ใช้มาหลายปีว่า1 RW เนี่ยจะแปลงเป็นค่าใช้จ่าย 8,350 บาท ซึ่ง10 เดือนที่ผ่านมาก็จ่ายในเรท 8,350 บาทต่อ1 RW ก็แล้วแต่ว่าแต่ละโรงพยาบาลมีการดูแลผู้ป่วยกี่ร้อยกี่พัน RW นะครับแต่ว่า พอเมื่อวันศุกร์มีการโอนเงินเพื่อมาชำระหนี้อย่างของโรงพยาบาลวิชิราชเนี่ย เป็นเจ้าหนี้สปช.อยู่238ล้านเมื่อวันศุกร์โอนมา15ล้าน แล้วก็มีวิธีการคิด รวมทั้งที่แถลงไปเมื่อวานเนี่ยก็ไม่ได้ในเรท 8,350 บาทต่อ 1 RW เหลือประมาณ 6,000 กว่า 7,000 แล้วแต่แต่ละจังหวัดก็ไม่เท่ากันนะครับ ในจังหวัดโรงพยาบาลใหญ่โรงพยาบาลเล็กก็ไม่เท่ากันนะครับ ที่น่าตกใจก็คือ ไม่ได้มีผลเฉพาะ2เดือนที่ค้างอยู่มีผลย้อนหลังไปถึง10เดือนที่ทางสปสช.จ่ายเงินให้โรงพยาบาลแล้วคิดย้อนหลังไปอีกแล้วก็เรียกคืนอีกเพราะฉะนั้นบางโรงพยาบาลเนี่ยโดยเฉพาะโรงพยาบาลเล็กๆเนี่ยจากที่เป็นเจ้าหนี้สปสช.ก็กลายเป็นลูกหนี้ติดหนี้แทนเพราะว่าคิดย้อนหลังไปถึงเงินที่จ่ายไป10เดือนแล้วนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าตกใจว่าวิธีการคิดแบบนี้นะครับ
ผลกระทบที่เกิดขึ้นแล้วนะครับมันเกิดอะไรขึ้นกับโรงพยาบาลเราบ้าง
ครับผลก็คือ โรงพยาบาลได้ให้บริการไปแล้วได้ดูแลผู้ป่วยไปแล้วนะครับ โดยมีเข้าใจว่าอัตราการจ่าย 8,350 บาทต่อ 1 RW เนี่ยเป็นความประกาศเป็นข้อตกลงตั้งแต่ต้นปีนะฮะซึ่งอันเนี้ยเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยต้นทุนต่อ 1 RW นะครับที่มีการศึกษาจากหน่วยงานกลางนะโรงพยาบาลระดับโรงพยาบาลพุทธชินราชเนี่ยต้นทุนอยู่ที่ 16,000 บาทต่อ 1 RW นะแต่ว่าเราได้รับ 8,310 บาทก็ถือว่าต่ำแล้วนี่ยังถูกกดให้ต่ำแล้วก็ถูกมีผลย้อนหลังไปอีกซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ควรจะต้องมีการทบทวนแล้วก็ แก้ไขนะครับ
ในส่วนของผอ.อยากฝากอยากบอกอะไรกับประชาชนที่ฟังข่าวแล้วรู้สึกกังวลใจครับ
ครับจริงๆในส่วนของภาคประชาชนเนี่ย ความกังวลน่าจะเกิดจากการที่เป็นห่วงสถานบริการหรือโรงพยาบาลทั่วประเทศที่ให้บริการอยู่แต่เรียนเลยว่า โรงพยาบาลรัฐของรัฐบาลนะทุกโรงพยาบาลโดยเฉพาะของกระทรวงสาธารณสุขผมเชื่อว่าการดูแลการรักษาการให้การพยาบาลไม่มีการ ลดน้อยถอยลงหรือต่ำกว่ามาตรฐาน ที่ทางการแพทย์ที่มีอยู่นะครับแต่จะกระทบทางอ้อมนะครับอย่างเช่น การจ่ายยาไปทีละหลายๆเดือนก็อาจจะต้องมีการซอยนะครับแต่ชนิดยาหรือการดูแลรักษาคงเดิมนะฮะ ประการที่2บุคลากรอันนี้จะกระทบเรื่องของสวัสดิการเรื่องของค่าจ้างเรื่องของความล่าช้าในการที่จะออก ค่าตอบแทนบุคลากรซึ่งเราเข้าใจว่าโดยเฉพาะบุคลากรระดับล่างเนี่ยเนาะเขาก็เอารายได้แต่ละเดือนไปใช้แต่ละเดือนเนี่ยอันนี้แล้วก็น่าเป็นห่วงนะครับถ้าโรงพยาบาลมีเงินที่ช็อตอย่างเงี้ยเราโรงพยาบาลพุทธมีหนี้จากสปสช. 238 ล้าน วันเสาร์ได้มา15วันศุกร์ที่แล้วได้มา15 ล้าน อีก200กว่าล้านยังไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็ติดลบอยู่ เราก็พยายามที่จะจ่ายให้ บุคลากรให้ตามเรทที่เราตกลงกับบุคลากรนะไม่มีการย้อนหลังไม่มีการลดลงผิดจากข้อตกลงแล้วก็พยายามจ่ายให้ตรงเวลายังไงโรงพยาบาลก็ต้องจ่ายค่าตอบแทนให้ตรงเวลา